ตอนนี้จุฬาเหินฟ้าโคราชลง วานิช เรียบร้อยครับผม ตากแดดมาครึ่งวันนะครับ ดูเนื้องานครับผม งานไม้งานเชือก โดยสันติเหินฟ้านะครับ วันนี้จะได้ทำการติดผ้าร่มครับผมผ้าร่มทั้งหมดสี่ตัวนะฮะ รอเทสพรุ่งนี้พร้อมกันกับ สามตัว ที่ไปเทสวันนั้นไม่มีลมนะครับรวมทั้งหมดเป็นเจ็ดตัวนะครับพรุ่งนี้ถ้ามีลมจะเทสทั้งหมดเจ็ดตัวเลยครับผม เป็นว่าวชุดแรกนะครับที่ลงวานิชครับผม ต่อไปก็จะลงวานิชตลอดนะครับไม่ได้ลงแลกเกอร์แล้วนะครับ ดูแล้วลงวานิชจะสวย มากกว่านะครับ เพื่อรักษาเนื้อไม้นะครับเพิ่มความสวยงาม เพิ่มมูลค่าสินค้านะครับ ให้คุ้มกับเงินที่ลูกค้าจ่ายมาครับผม ใจเขาใจเรานะครับ ว่าวต้องสวยตั้งแต่อยู่บนดินครับผม ขึ้นฟ้าก็ให้สวยไปด้วยนะครับ ไม่ได้วิ่งตั้งโชว์ก็ ดูแล้วมีความสุขครับผม เริ่มจากตัวแรกนะครับเมตรสี่สิบเมตรสี่สิบปลายทางที่ อำเภอพิมายครับของน้องเนครับ หลานรักครับผมทำให้ไปวิ่ง ลมหนาวนะครับเมตรสี่สิบคุณภาพงานเหมือนกับทำขาย เหมือนกันกับ ทุกตัวที่ทำนะครับ คุณภาพเหมือนกันครับผม สวยงามครับตัวนี้ ตัวต่อไปครับเมตรสี่สิบ ปลายทางที่มุกดาหารครับของเสียโตครับผม เพื่อนรักตั้งแต่สมัยเรียนรามครับ นี่ ของเสียโตนะครับตัวนี้ ไปทางมุกดาหารนะครับ ติดสีน้ำตาลครับ ติดผ้าร่มสีน้ำตาลครับผมอันนี้ ของน้องเนยจะติดสีน้ำเงิน ตัวต่อไปครับตัวที่สามเมตรห้าสิบครับเมตรห้าสิบ ปลายทางที่อำเภอ ขามสแกแสงนะครับโคราชครับผมเมตรห้าสิบตัวนี้ เอฟ ซี มาถึงบ้านเลยครับวันนั้นไม่มีว่าวให้ ก็ ทำใหม่ครับต้องทำใหม่ เมตรห้าสิบเล่นลม หนาวครับ สู้ลมแรงได้สบายตัวนี้ ขอสนูลั่นๆครับผม เดี๋ยวรอติดตามนะครับ ตัวนี้ ตัวต่อไปครับ จุฬาเหินฟ้าโคราชเมตรห้าสิบ ปลายทางที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับผม ล่าสุดเลยครับตัวนี้ สวยงามเหมือนกันทุกตัวนะครับ งานไม้งานเชือก คุณภาพเหมือนกันครับผม เราติดผ้าร่มสีน้ำเงินนะครับ ตัวนี้สีน้ำเงิน ขอสนูลั่นๆครับผมสนูลั่นๆ สนูเหินฟ้าลั่นทุ่งนะครับ เมตรห้าสิบ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ